ครับสวัสดีครับพ้อกับช่างธง DIY อีกคือเก่าครับ มื้อนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งลำโพงครับ สูตรลำโพง บ่ได้ ลงคลิปโดนแล้วครับพอดีได้ลำโพงไอ้ หมู่พวกเพิ่นมาให้ครับเป็นลำโพงคอลัมน์เพิ่น ลำโพงคอลัมน์ปากน้อยๆเดี๋ยวเบิ่งข้างหน้า ครับเป็นลำโพงคอลัมน์ครับ ปากลำโพงสี่นิ้ว ขนาดสี่นิ้วครับพอดีหมู่พวกเพิ่นเอามาให้เพิ่นเอาบ่ได้ใส่งานนะครับ เอามาทดลองเบิ่ง มีทั้งหมดสี่ตู้ครับแต่ตอนนี้ผมมาทำการทดสอบเบิ่งครับใส่กับเครื่องขยายครับเครื่องขยายที่เขาประกอบเองครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ ครั้งละร้อยกว่าวัตต์ ครับ เดี๋ยวผมนี้มาทดสอบเบิ่ง ไอ้ตัวข้างในเดี๋ยวเขาจะมาลือเบิ่งครับพาเบิ่งข้างใน ตอนนี้ผมลือมาตัวหนึ่งครับทดสอบเสียง ตัวนี้จะเป็นไล่ครับ ไล่คล้ายๆพวกเขาใส่น้ำหอกระจายข่าวครับสมัยตะกี้ ครับจะมีไฟ เป็นลายเอาพุตมีไฟเจ็ดสิบโวลต์ครับไฟร้อยโวลต์ครับ ตัวนี้จะ ไปเข้าที่ลำโพงครับ เป็น output ตัวนี้ input ครับ จะมีจุด กาวครับสีดำเป็นกาว แล้วก็สีน้ำเงินครับเป็นไฟเจ็ดสิบโวลต์ ตัว สีแดงเป็นไฟร้อยโวลต์ เพื่อไม่ให้เสียงมันตกครับให้มันสม่ำเสมอกัน ครับเพื่อยังให้หอกระจายข่าวมันจะบ่แม่นอยู่จุดหนึ่งจุดเดียว จะอยู่หลายๆจุดครับมันจะ มาต่อใส่ลายตัวนี้ซอยครับ สัญญาณมันจะสม่ำเสมอตั้งแต่ ต้นทางฮอดปลายทาง จากโตเฮือนพยาบาลนี่ก็ อาจสิประมาณจัก สิบยี่สิบเมตร แต่คันสวนบ้านอีกสวนหนึ่งก็เป็นกิโลก็มีครับ คันบ่มีลายตัวนี้เข้ามาซอยนี่ก็ บ่ได้ เกิดเสียงบ่สม่ำเสมอเร่งแฮงตัวอยู่ไกลขาด เร่งค่อยก็ตัวอยู่ไกลบ่ได้ยิน เอามาแก้ปัญหาเดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงเบิ่งครับตอนนี้พอดีผมถอดตัวนี้ครับ ลายตัวนี้ออกจากลำโพงครับจะเป็นลำโพง สี่คูณสี่ครับ ทั้งหมดสี่ดอกครับ เป็นลำโพงเสียงกลาง ตู้ตัวนี้ผมบ่ทันถอดลายออกอยู่ เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงเบิ่ง ครับว่าความดังครับ จะแบ่งมาลุมครับตัวนี้ก็เร่งประมาณ เลขสามก่อนครับเดี๋ยวมาทดสอบเบิ่ง เบสเทเบิลตัวนี้ก็ลูบิดเสียไปใส่บุ ครับ ทดสอบเบิ่งแต่ละตู้ ก่อนให้ทำการรื้อครับการถอดถอดจังใด ครับไม่ตัวเดียว ลบลบลบ ลบลบลบครับโต ให้ยินเสียงตอนนี้เป็นโต ไอ้ ตัวที่เขาว่าท่านถอดไล่ครับ ครับเดี๋ยวเขาจะมาแบ่ง balance กันครับ แบ่ง balance ตรงกัน โลโลโลครับผมเสียงห่างกันไร โลทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองครับเฉพาะลำโพงตัวที่ถอดไล่ครับเดี๋ยวเรามาหันฟังมึงตัวที่ว่าได้ถอดไล่ โลโลโลสองโลสองโลโลสองโลโลโลที่สองครับ โลที่สองโลโลที่สองสามสี่ห้าโลโลสองสามสี่ห้าครับดังเบา ลื่นกันครับที่แรกผมนึกว่าใครย้ายตายครับ เลยมาถอดไล่ ไล่เอาเพิ่มครับเดี๋ยวดึงเสียงใช่ไหมครับ balance ตอนนี้จะเป็น balance โลโลสองครับแบ่งเป็นกึ่งกลาง โลสองโลโลสอง โลโลโลสองครับเดี๋ยวว่าท่าน การถอดเบื้องทั้งสองตัวเลยตอนนี้ ขยายตัวเดียวครับ ตอนนี้บอลลูมไปถ้าปรับเสียงปรับยังครับตอนนี้ไม่ กับแอคโค ลดไปครับอยู่ประมาณเลขสองครับเมื่อกี้นี้ เสียงก็โอเค จากดังค่อยๆครับเดี๋ยวปิดสวิตช์ไปกัน เดี๋ยวเขามาลือ ลือเพื่อถอดตัวนี้ครับ อุปกรณ์เท่ากับว่ามีอย่างไรครับ ครับสังเกตบ้างครับตัวนี้ ลายเพิ่นจะไปตามปกหอประชุมจุดไกลจุดไกลครับเป็นลำโพงคอลัมน์ครับ จะมีกาวแล้วก็ไฟเจ็ดสิบโวลต์ร้อยโวลต์ แต่ตอนนี้ผมต่อที่เจ็ดสิบโวลต์ครับ แต่บ่มีอย่างไรครับมีหัวแรงตัวหนึ่งครับ ครับน้ำยาประสาน แล้วก็ ตะกั่วครับ ครับ ไขควงขันตัวออกครับเปลี่ยนไม่ยากครับสำหรับผู้ใดมีอยู่แล้วครับอยากให้เป็นเสียงดังดีครับ ขั้นตอนง่ายๆครับเดี๋ยวเราเบิ่งครับ ครับเดี๋ยวมาทำการถอดกันเลยครับรื้อเลย
เบิดละวันนี่
ใช่ไหม นก
โอ้หน่อยนี่วะ
อันใด
นี่ อันเด็กนี่
ยังเหรอ <coughs> บ่เบิ่งมีหมองว่างแก้วมันมีบ่
นี่หมอว่างแก้ว
แม่นมันเบิ่งปรากฏเห็นอยู่
แก้วสิ
แก้วหมองเขากิน นะแก้วหมองสันว่างแก้วอะ อะไร ครับมีไล่ครับ สังเกตเบื้องสายลำโพงครับสายลำโพงจะมีสีดำสีแดงเป็นต้องการตัดออกเลย ดำแดงให้มาต่อให้มาต่อเขามองหัวลำโพงเลย ตัวหัวลำโพงตัวนี้ให้ถอดลือออกให้ถอดตัวไอ เอาพุทไล่ตัวนี้ออกครับ การไล่ตะกัวออกเลย ตำแหน่งสายสีดำเป็นกาวครับ สังเกตเพิ่งจากครั้งนี้ครับ จะเป็นข้าวเมาข้าวมันหรือกาว ตัวนี้เขาใส่ตำแหน่งที่เจ็ดสิบโวลต์ครับเดี๋ยวตัวนี้ให้ทำการเปลี่ยนสเปคคอนครับเดี๋ยวมือนี้ เปล่าครับเดี๋ยวลองมันก่อน ตัวนี้ให้ทำการถอดออกเลย ตัวเอาพุทไลน์ เป็นควงสบายเท่าเขาไปเลยครับ วงธรรมดา บางคนบางสำนักงานอาจจะมีอยู่แล้วครับตู้ สูตรคอลัมน์ตัวนี้ครับแต่มาต่อแล้วเสียงบ่ดังครับ ตู้ลำโพงบ่ได้เสียครับ เขาถอดตัวเอาพุทตัวนี้ออกครับมาต่อ ตรงครับที่ลำโพง ลำโพงสี่ดอกต่อเป็นที่ตำแหน่งแปดโอห์มคือว่า ทั้งอนุกรมทั้งขนานครับในสี่ดอกของ ดอกนี่ครับ เป็นลำโพงสี่นิ้ว ลำโพงเสียงกลาง การต่อวงจรครับเดี๋ยวจะได้ผมก็ สิเขียนให้เบิ่งอีกแบบนึงก็ได้ครับว่าการต่อเขาต่อจังไดครับ การต่อให้เป็นแปดโอห์มคือเขา บางคนถ้าต่อบ่เป็นนี่จะเหลือแค่สองโอห์มครับเครื่องขยายเขาจะฮอน แต่ตอนนี้ผมต่อเป็นที่ตำแหน่งแปดโอห์ม เพราะว่าตู้สมัครเขาก็ต่อมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราทำการประกอบเขาครับเพื่อทดสอบ ครับโทรผ่านมาประมาณ ประมาณแอมหนึ่งครับ ตัวนี้เราก็สามารถเป็นหม้อแปลงตัวนี้มันจะบอกไฟครับ เป็นไฟสิบสองโวลต์ ตัวนี้สีน้ำเงินนี่เป็นหกจุดแปด หกสิบแปดจุดห้าโวลต์ตัวนี้ จะเป็นสีแดงครับที่ตำแหน่งร้อยโวลต์ครับตัวดำนี่เป็นศูนย์โวลต์ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบฟังบ้างครับ เป็นจังไดเสียงมันจะโอเคป่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเปิดสวิตช์ทดลองมึงครับ ลืมลดต้องจำ ได้ยินเสียงตุ๊บตับจักหน่อยเพราะว่าจะทำให้ชุดป้องกันลำโพงครับ เฮ็ดแบบง่ายๆ
Test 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 ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าโหลโหลทดสอบโหลโหลโหลสองทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็ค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  เช็คเช็คทดสอบ ทดสอบทดสอบหนึ่งสอง ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าโหล โหลทดสอบโหล โหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ เช็ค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 ทดสอบหนึ่งสองทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าโหลโหลโหลทดสอบโหล โหล เช็คเช็คดังดีบ่พ่อใหญ่ดวง ทดสอบทดสอบ
ในการนี้เนาะ ฮะ โอ้ยไปนั่งฟังข้างหลังเนาะเวอร์ชันเหรอ
ลบลบสองเช็คเช็คเช็คทดสอบ ทดสอบหนึ่งสอง ทดสอบหนึ่งสองชัดไปเสียงเสียงใสเลยลบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ใส่
ฟังทางข้างกับพยินแล้ว
ลบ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 สอง ลบหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบหนึ่งสอง ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อยู่หน้าตู้หอนจังหน่อย เช็คเช็คเช็คทดสอบเช็คทดสอบหนึ่งสองเช็คเช็คทดสอบหนึ่งสอง โอเค
ที่มีไงสอน ครับตอนนี้ครับเป็นโอเคไว้เรียบร้อยครับ ถอด บ่มีอย่างไรครับถอดแค่ ไลน์ออกพุทให้มันออกครับ คุณภาพเสียงมากอะ สายปิ้งครับตามสไตล์สูตรคอลัมน์ครับ แต่ถ้าใส่สี่ตู้ไปออกตามงานนี้ก็ คิดว่าน่าจะทัวร์งานครับงานกลางแจ้งงานในหอประชุม ผมยังไงก็ฝากกดติดตามครับทาง ช่างธง DIY ครับ เปลี่ยนชื่อใหม่จากช่องแปมแบม Channel ครับมาเป็นงานอิเล็กโดยตรงครับตอนนี้ บุกเบิกงานอิเล็กโทรนิกส์ครับมีเวลาไก่ถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อบ่พลาดการรับชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม